หมอปลอบใจนางเอกที่ร้องไห้จนเธอรู้สึกดีขึ้น เธอก็บอกว่าวันนี้รู้สึกอายมาก ไม่ได้เจ็บตรงไหนหรอก อยู่วงการมาตั้งนานแล้ว แต่วันนี้กลับรู้สึกต่ำต้อยและไร้ค่าจริงๆ ก็เลยร้องไห้ หมอปลอบใจว่าสมบัติของชาติมีค่าไม่ไร้ค่าหรอก ถ้าสมบัติของชาติอันดับหนึ่งถูกทำร้าย ผมคงช่วยอะไรไม่ได้ แต่ผมช่วยเยียวยาสมบัติชาติที่เจ็บปวดอยู่ตรงหน้าผมได้ แม้หมอจะน่ารักไปไหนเนี่ย ต่อมาตัวแทนมุนนัดพระเอกและนางเอกกลับมาเคลียร์ข่าวเช้าที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัว พระเอกที่ยังหึงแรงก็ทำเป็นไม่สนใจนางเอกทันที และบอกว่าจะไปแก้ข่าวให้นางเอกทำไม เธอก็แค่ผู้อาศัยในบริษัทเท่านั้น ถ้าเธอทำพลาดก็ด่าเธอไปจะได้จบ ตัวแทนมุนก็ตกใจมากที่พระเอกพูดจาแสแรงและบอกว่านางเอกนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเธอก็อายหรอก พระเอกพูดต่อว่าเธอไม่อายเรื่องแบบนี้หรอก เธอหน้าหนาจะตาย นางเอกก็ไม่ได้สนใจคำพูดของพระเอกทำเป็นไม่แคร์เขาเช่นกัน เมื่อตัวแทนมุนออกไปธุระข้างนอกก็แปลกใจมากที่ทั้งคู่ทำไมทะเลาะกันแบบนี้ นึกว่าจะหวานใส่กันซะอีก เมื่อพระเอกจะกลับนางเอกกลับบอกให้เขาอยู่ก่อน เพราะเธอจะคุยกับตัวแทนมุนให้เขามาเล่น MV ให้เธอด้วย จากนั้นก็พูดต่อว่าไม่ได้แอมฉันเลยไม่อยากช่วยแล้วหรอ และในพระเอกต่อว่าพูดแค่ดอกคาเมเลียคิดว่าจะเป็นพวกใส่ซื่อซะอีก แต่เมื่อวันกลับทำเหมือนอยากจะเล่นหนังโป๊กับฉัน พระเอกเลยแขวะกลับไปว่าหุ่นเธอมาเลิศพอจะถ่ายหรือไง พระเอกปากร้ายกลับมาอีกแล้วจ้า นางเอกเลยบอกให้พระเอกยอมเล่น MV ให้เธอซะ ไม่งั้นจะแฉเรื่องเมื่อวานนี้ จากนั้นก็เดินออกไปจากห้อง พระเอกเดินตามออกมาและถามว่า จะขู่ให้เล่น MV ให้หรืออยากกู้หน้าที่เขาทำให้หน้าแตกกันแน่ และถามต่อว่าระหว่างเงินกับศักดิ์ศรีเธอเลือกแบบไหน อย่ามาทำให้เขาสับสนอีก เธอก็บอกว่าไม่ต้องมาสับสน อยากคิดแบบไหนก็ตามใจ จะเป็นไอ้โง่ให้เธอหลอกใช้ก็เชิญ เขาก็บอกว่าจะยอมเป็นไอ้โง่ให้เธอหลอกใช้ตามใจ แต่จะไม่สับสนเพราะเธออีก จากนั้นเขาก็โทรบอกตัวแทนมุนว่าจะยินดีช่วยโปรโมทอัลบั้มให้กับนางเอกตามที่คุยกันไว้ และบอกให้ตัวแทนมุนหาผู้กำกับ MV ที่ดีที่สุดมาได้เลย หลังจากนั้นตัวแทนมุนก็มาคุยกับนางเอกให้เซ็นสัญญาทำเพลง ตามแผนที่พระเอกเตรียมไว้ พระเอกกลับมานั่งคิดที่บ้านว่าหากนางเอกเซ็นสัญญาจริงๆ เธอก็แค่หลอกใช้เขา ไอ้มันฝรั่งที่เธอให้มา มันก็ไม่มีค่าอะไร แต่แล้วนางเอกก็กลับลังเลที่จะเซ็นสัญญาขึ้นมา เพราะเหมือนพระเอกกำลังทดสอบเธออยู่ ที่จะเลือกระหว่างเงินกับศักดิ์ศรี พี่ชายก็เกลี้ยกล่อมให้นางเอกเซ็นสัญญา เพราะอย่างน้อยดังต่อไปอีกสัก10 ปีก็ยังดี หลังนางเอกนั่งคิดทบทวนอยู่พักหนึ่งสุดท้ายก็ยอมเซ็นสัญญา เมื่อตัวแทนมุนโทรมาบอก พระเอกจึงได้รู้ว่าสิ่งที่นางเอกเลือกก็คือเงิน และคิดว่ามันฝรั่งที่เธอให้มา มันก็ไร้ค่า พลางบ่นว่านางเอกช่างใจร้ายร้ายกาจมาก แต่ยังไงหัวใจของเขาก็ยังเต้นแรงเพราะเธออยู่ดี ต่อมานางเอกมาฉลองกับเจนนี่และพี่ชายที่จะได้ออกอัลบั้มใหม่ แต่เธอกลับนั่งซึมๆไม่สนุกกับคนอื่น แจซอกซื้อน้ำให้กับพระเอก จากนั้นก็จะกลับ และโทรบอกกับเจนนี่ว่าจะซื้อเค้กไปฉลองที่ร้านคาราโอเกะด้วย เมื่อพระเอกได้ยินเลยถามว่าจะไปฉลองกับนางเอกใช่ไหม แจซอกบอกว่าได้ยินว่าเจนนี่บอกว่านางเอกซึมๆเลยกะไปให้กำลังใจเธอสักหน่อยพระเอกคิดว่านางเอกยังพอมีจิตสำนึกอยู่บ้างที่ยังคงซึมๆจากนั้นพระเอกจึงได้ตามแจซอกมาที่ร้านคาราโอเกะด้วยแต่ดันมาเห็นว่านางเอกกำลังสนุกอยู่กับเพื่อนๆทั้งที่จริงแล้วนางเอกเกิดไปเหยียบหมากฝรั่งเขาและกะจะดึงเท้าออกจากมันแต่มันก็ไม่ออกเธอเลยต้องพยายามขยับเท้าเมื่อพระเอกเห็นก็อารมณ์เสียอีกและพูดจาประชดว่ามายินดีกับเธอที่จะได้ออกอัลบั้มใหม่และโยนเค้กให้นางเอกอย่างหงุดหงิดหลังจากนั้นพระเอกก็ไปนั่งทำหน้าบึ้งอย่างกะจะกินเลือดนางเอกให้ได้ เมื่อแจซอกร้องเพลงเศร้าพระเอกเลยคว้าไมค์มาแหกปากร้องซะเลยแล้วก็ทำท่าเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจเหลือเกินแหมพระเอกจะอินจัดไปหน่อยนะเนี่ย หลังร้องไปสักพักก็เดินกุมหัวใจของตัวเองออกมาจากห้องคาราโอเกะพร้อมบ่นกับตัวเองว่าหัวใจจะแตกอยู่แล้วนางเอกเดินตามออกมาขอบคุณพระเอกเขาจึงลากตัวเธอมานั่งคุยกันและได้ถามว่ามันฝรั่งที่ซื้อให้มาเป็นเพราะเรื่องอัลบั้มเพลงใช่ไหมนางเอกบอกว่าแล้วแต่จะคิดเถอะพระเอกบอกว่าจะยอมเข้าใจก็ได้ถ้าตอนนี้เธอบอกว่าซื้อมันฝรั่งมาเพื่อจะทำแกงกะหรี่ให้เขากินนางเอกก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอกคุณไม่ใช่ไอ้โง่ฉันควรจะขอบคุณคุณพระเอกจึงขอเวลา1 นาทีถ้าเธออยากขอบคุณจริงๆจากนั้นก็เอาเครื่องวัดหัวใจใส่ที่มือของนางเอกและได้บอกว่าถ้าหัวใจเธอเต้นไม่เกิน 60-90 ต่อนาทีจะยอมรับว่าฉันเป็นคนที่เธอควรขอบคุณเมื่ออยู่ใกล้เขาหัวใจของเธอก็หวั่นไหวหนักมากและใจก็เต้นแรงมากด้วยเธอจึงบอกให้เขาปล่อยเธอไปเพราะเธออยากใช้ชีวิตต่อไปอย่างปกติเพราะงั้นจะใจเต้นแรงกับเขาไม่ได้พระเอกจึงคืนปากกาให้กับนางเอกบอกว่าหามันเจออันที่หายในบ่อบอลและถามนางเอกว่าอยากดูดีในสายตาของหมอจนต้องโกหกหมอเลยเหรอ จากนั้นก็ขู่นางเอกว่าถ้าแฉเรื่องเหล่านี้ออกไปจะฟ้องเธอด้วย เมื่อพระเอกกลับไปแล้วนางเอกก็พบว่าในกล่องเค้กมีรองเท้าที่หายไปของเธอซ่อนอยู่หลังจากนั้นนางเอกก็เอาปากกามาคืนหมอ หมอพิวเจอเลยยอมรับว่าเขาทำปากกาขึ้นมาใหม่เพื่อไม่อยากให้นางเอกเครียดที่หามันไม่เจอ นางเอกหยิบรองเท้ามาดูและอยากจะถอนคำพูดที่เคยบอกกับพระเอกว่าจะไม่มีวันชอบเขาเด็ดขาดเพราะตอนนี้หัวใจของเธอก็หวั่นไหวให้เขาแล้วด้านพระเอกก็ยังเก็บมันฝรั่งที่นางเอกให้มาหัวนึงและเลี้ยงมันไว้เป็นอย่างดีถึงจะปากร้ายแต่ใจก็ให้นางเอกไปหมดแล้วจ้า ต่อมาพระเอกมาคุยงานใหม่ที่สตูดิโอและบังเอิญเจอนักเขียนบทรายการคู่สร้างคู่สมที่กำลังจะเอาของดาราไปประมูลในเว็บพระเอกดันเห็นว่านางเอกเอารองเท้าที่เขาอุตส่าห์หามาให้ไปประมูลซะงั้นมันเจ็บกระดองใจจริงๆขณะเดียวกันหมอพิวจูก็เดินมาทักทายนักเขียนบทคนนั้นและเห็นรองเท้าของนางเอกเขาด้วยพระเอกกับหมอพิวจูก็เลยได้เจอกันจังๆและอดวางฟอร์มใส่กันไม่ได้เมื่อพระเอกเห็นรองเท้าของนางเอกลงประมูลในเว็บก็คิดว่าจะไม่ยอมให้หมอพิวจูได้ไปแน่เพราะเขาเป็นคนอุตส่าห์หามันเจอเลยเพิ่มราคาประมูลให้สูงขึ้น หมอก็คิดแบบเดียวกับพระเอกกลัวพระเอกจะได้ไปเลยเพิ่มราคาขึ้นไปอีกทั้งสองหนุ่มปั่นราคากันจาก 50,000 วอนเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง9 ล้านวอนชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร จนทุกคนที่เห็นพากันแปลกใจว่าทำไมรองเท้าของนางเอกถึงราคาสูงนัก และแล้วขณะที่หมอกำลังจะประมูลต่อที่ 10 ล้านวอน ก็ดันมีคนไข้เข้ามาพอดี และดันทำปลั๊กคอมหลุด หมอจึงรีบวิ่งมาประมูลต่อ แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว สุดท้ายรองเท้าของนางเอกก็ถูกประมูลไปในราคาสูงถึง 10 ล้าน และเป็นพระเอกที่ได้มันไปครอง พระเอกดีใจมากที่เอาชนะหมอได้ แต่พอคิดอีกทีก็เสียเงินไปถึง 10 ล้านวอน หลังได้รองเท้าแล้วพระเอกก็ต้องกลุ้มใจอีกเพราะไม่กล้าเอาไปคืนให้นางเอกอยู่ดี ต่อมาเซรีรู้จักโปรดิวเซอร์รายการคู่สร้างคู่สมว่าคนที่ประมูลรองเท้าของนางเอกในราคา 8 ล้านวอนก็คือหมอพิวจู หลังจากทบทวนเรื่องราวจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่หมอพิวจูสนใจก็คือนางเอกไม่ใช่เธอ เมื่อมีนักข่าวมาถามเซรีว่ารู้ไหมใครเป็นคนประมูลรองเท้าของนางเอกไป เซรีจึงปล่อยข่าวว่านางเอกเป็นคนประมูลเอง เพราะเธอคงอยากเป็นที่สนใจ หลังจากนั้นข่าวก็ลงว่านางเอกโดนสงสัยซื้อรองเท้าของตัวเองถึง 10 ล้านวอน ทำให้นางเอกต้องเจอข่าวแย่ๆอีกแล้ว จากนั้นนางเอกก็ต้องมาขอโทษทีมงานรายการคู่สร้างคู่สมที่ทำให้พวกเขาลำบากไปด้วย เพราะพวกนักข่าวคงตามมาถึงตอนอัดรายการ และเธอก็ไม่ได้เป็นคนประมูลไปจริงๆ วันต่อมาเมื่อมาอัดรายการหมอพิจูก็พบว่านักข่าวอยู่เต็มสตูดิโอไปหมด คงกะมาสัมภาษณ์นางเอก ด้านนางเอกก็เข้าไปขอโทษทีมงานรายการทุกๆคนที่เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น โปรดิวเซอร์จึงบอกให้นางเอกไปเคลียร์ข่าวก่อนอัดรายการด้วย เมื่อนางเอกออกมาแถลงข่าวก็ไม่รู้จะตอบคำถามนักข่าวยังไง และบอกเพียงว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนประมูล หมอพิวจูที่เห็นนางเอกโดนนักข่าวรุมก็อยากจะเข้าไปช่วย แต่เซรีกลับบอกว่า หากหมอเข้าไปยุ่งด้วยจะยิ่งเป็นการทำให้นางเอกลำบากขึ้น ไม่รู้เรื่องของวงการนี้ก็ควรอยู่เฉยๆจะดีกว่า แต่แล้วพระเอกก็เดินเข้ามาในงานแถลงข่าวและบอกกับนักข่าวว่า รองเท้าของนางเอกอยู่กับเขา เปิดเผยตัวตนว่าเขาเป็นคนประมูลรองเท้าไปเองในราคา 10 ล้านวอน จากนั้นก็โชว์หล่อสวมรองเท้าให้กับนางเอกอีกด้วย และเหตุผลที่ประมูลก็คือเพราะนางเอกอยู่ในบริษัทเดียวกับเขา และชี้ให้นักข่าวดูว่าคนพิเศษของเขายังเป็นพิธีกรในรายการนี้อีกด้วย พวกนักข่าวจึงได้ถามว่าทำไมไม่ประมูลกระเป๋าของเซรี พระเอกชี้แจงว่าความจริงแล้วจะบริจาคเงิน 10 ล้าน และรองเท้าผ้าใบ 1,000 คู่ให้การกุศลด้วย จึงไม่ได้เปิดเผยตั้งแต่แรก เพราะรู้สึกอายและอึดอัดใจนิดหน่อย ที่นักข่าวจะพากันยกย่องเขาว่าเป็นดาราใจบุญไปอีก หลังการออกมายอมรับของพระเอกทำให้พระเอกได้หน้าไปเต็มๆว่าเป็นซุปตาใจบุญ และนางเอกก็พลอยดังขึ้นไปด้วย หลังจากนั้นนางเอกก็มาขอบคุณพระเอกที่โผล่มาช่วยเธอ พระเอกเลยเหน็บไปว่า คิดว่าฉันจะออกมาประกาศต่อหน้าทุกคนว่าชอบเธอหรือไงนางเอกถามว่าไม่กลัวจะเสียชื่อเสียงเพราะมายุ่งกับคนอย่างเธอหรอ ไม่อยากเป็นภาระให้กับเขา พระเอกบอกกับนางเอกว่าจะยอมรับว่ามันเป็นรักข้างเดียว และเขาก็อกหักแล้วด้วย ถึงมันจะน่าอายที่อายุปูนนี้แล้วเพิ่งจะรู้สึกแบบนี้ นางเอกจึงได้แซวว่าคราวหน้าอย่าไปซื้อรองเท้าราคา10 ล้านวอนให้ใครอีกล่ะ พระเอกก็ตอบกลับไปว่ามันเป็นรักข้างเดียวของเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำ เธอไม่ต้องมาสนใจด้วยหรอก ต่อมาเซรีมาถามพระเอกว่าที่ยอมช่วยเหลือนางเอกเพราะเธอรู้จุดอ่อนเขาให้เหรอ พระเอกก็เลยแกล้งบอกไปว่าใช่ และเตือนเซรีว่าอย่าไปยุ่งกับนางเอกอีก เซรีบอกว่าไม่คุยอยู่แล้ว และเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางทีมงานจะให้เธอออกจากรายการไปซะ และจะคุยกับหมอพิจูให้คัดเธอออกด้วย ต่อมาทีมงานมาบอกกับหมอพิจูว่า ถ้าเขายังอยากอยู่ในรายการต่อไปก็ต้องคัดนางเอกออก ขอให้เขาทำเพื่อรายการด้วย หมอพิจูรู้สึกอึดอัดใจมาก ไม่อยากทำตามคำขอ ต่อมาพระเอกก็มาหาหมอพิจูเพื่อขอให้ช่วยนางเอก แต่ก็เย้ยเขาเรื่องรองเท้าที่ประมูลได้ว่าต้องขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้เขาได้ทำบุญก้อนใหญ่ซะด้วย หมอจึงตำหนิพระเอกว่าช่วยนางเอกไว้จะยิ่งทำให้เธอลำบาก พระเอกเห็นว่าหมอดูเป็นห่วงนางเอก จึงบอกให้หมออย่าคัดนางเอกออก ช่วยดูแลเธอให้อยู่ในรายการต่อไปด้วย หมอจึงได้บอกว่าถ้าทำได้จะพาเธอหนีไปจากวงการที่แสนโหดร้ายนี้ซะ พระเอกก็บ่นให้ฟังว่าโลกมายาก็แบบนี้น่าทึ่งที่เธอทนเจ็บปวดกับมันมาได้ แต่หนีไปจากโลกมายานี้ไม่ได้ และแนะนำให้หมอยื่นดอกไม้ให้เธอแค่ดอกเดียวเพื่ออยู่ในรายการต่อไป เพราะรายการนี้เป็นทั้งชีวิตของเธอ ก่อนจัดรายการหมอมาบอกกับนางเอกว่าอยากจะปกป้องเธอ แต่ไม่รู้วิธีที่จะปกป้อง แต่จะพยายามทำด้วยวิธีของตัวเองนางเอกบอกให้หมอไม่ต้องกังวล เธอจะไม่โทษหมอเลย เมื่อถึงรอบคัดคนออก หมอพิวจูเอาดอกกุหลาบเดินตรงมาที่สาวๆในรายการ และยื่นดอกไม้ดอกแรกให้กับนางเอก จากนั้นก็ยื่นดอกที่2และ3ให้กับเธอ พระเอกที่เห็นก็ถึงกับงงมาก บอกให้แค่ดอกเดียว ไงยื่นเป็นกำแบบนั้น ทางทีมงานก็รีบสั่งคัดทันที เพราะหมอดันทำไม่เหมือนสคริปต์ เซรีเห็นพระเอกมาแอบยืนมองอยู่ด้วย จึงได้รู้ว่าจุดอ่อนที่เขาพูดถึงก็คือหัวใจของเขาเอง เขาคงหลงรักนางเอกเข้าอีกคน ในห้องแต่งตัวนางเอกมาถามหมอพิจูว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ถึงรายการจะตัดฉากนี้ออกไป แต่นักข่าวก็เห็นกันหมดแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้ หมอก็บอกว่านี่เป็นวิธีของผม และผมไม่อยากทำได้แค่ยืนดูให้คนคนนั้นทำให้คุณหวั่นไหวอีกแล้ว และถามเธอไปตรงๆว่าคนที่ทำให้เธอหนักใจก็คือต๊กโกจินใช่ไหม ถ้าหากทำได้อยากพาคุณหนีไปจากโลกประหลาดนี้ซะ ผมอยากดึงคุณมาจากเขา นี่เป็นวิธีแสดงความจริงใจของผม นอกจากคอยดูแลคุณแล้ว ผมอยากปกป้องคุณจากความเจ็บปวด ผมชอบคุณ พระเอกมานั่งบ่นกับแจซอกว่าหมอทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย รายการนั่นเป็นชีวิตของนางเอกแท้ๆ แจซอกก็บอกว่าเธออาจได้เป็นภรรยาของหมอก็ได้ ไม่เห็นต้องสนใจรายการนั้นเลย พระเอกจึงบ่นต่อว่ารายการนั้นช่วยเรื่องปากท้องของเธอได้ แต่พอคิดได้ว่าเธอจะได้เป็นเมียของหมอก็คงไม่ต้องทำแล้วสินะ แค่คิดก็เจ็บปวดหัวใจอีกแล้ว แจซอกบอกต่อว่ายังไงทีมงานรายการก็คิดแผนใหม่กันแล้วจะให้สองคนนั้นอยู่ในรายการต่อ ทางทีมงานรายการตัดสินใจกันว่าจะฉายเรื่องราวของหมอกับนางเอกถ่ายทำเรื่องรักของทั้งคู่ไปก่อน จนกว่าจะหาผู้ชายดีๆคนใหม่มาร่วมรายการได้ และคิดว่าคนน่าจะสนใจว่านางเอกจะตอบตกลงกับหมอหรือเปล่า เมื่อมีหนุ่มมาชอบถึง2คนในคราเดียวนางเอกก็ถึงกับเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกดอกไม้ของหมอ หรือรองเท้าที่พระเอกประมูลมาให้ แม้นางเอกอะไรจะโชคดีขนาดนี้ พระเอกมาเห็นอาการเดินเหม่อลอยของนางเอกพานก็คิดไปว่าเธอคงเพ้อไปเลยเพราะได้ดอกไม้ถึง3ดอกสินะ พระเอกจึงตั้งใจว่าจะขับรถเนียนๆผ่านเธอไปและทำเป็นไม่สนใจเธอด้วย แต่พอขับรถผ่านหน้านางเอกกลับชวนนางเอกขึ้นรถมาซะงั้น และอ้างว่ามีเรื่องดอกไม้อื่นจะเล่าให้ฟังอีกด้วย จากนั้นพระเอกก็เล่าถึงดอกชวนชมที่จะยอมให้เธอเหยียบย่ำได้ตามใจ จากนั้นก็เล่าถึงเรื่องราวตอนเด็กๆที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกับเด็กทั่วไป เอาแต่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะป่วยขี้โรค ซึ่งป่วยอยู่นานมาก เมื่อโตขึ้นจึงตัดสินใจเป็นดารา เพราะมันเป็นงานเดียวที่จะได้ทำทุกอย่าง นางเอกถามว่าป่วยเป็นอะไร เพราะไม่เคยได้ยินเรื่องป่วยของเขามาก่อนเลย พระเอกก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจ จึงต้องให้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ปกติ 60-90 และโชว์รอยแผลผ่าตัดให้กับนางเอกดูด้วย นางเอกจึงได้ถามว่าแล้วมาบอกเรื่องนี้กับเธอทำไม พระเอกบอกว่าเพื่อให้มันฝังอยู่ในใจของเธอ หัวใจของเขามันเจ็บปวด แค่เธอเหยียบย่ำมันเบาๆ เขาก็อาจจะตายได้ เธอยังอยากจะเหยียบอยู่อีกไหม แม้พระเอกลากมาซะเป็นลิเกเลยนะ อย่างขำจริงๆ นางเอกเห็นพระเอกดูล่ำบึกกล้ามแขนแน่นซะขนาดนี้ก็คิดว่าเขาต้องหายดีแล้วแน่ๆ จะเอาเรื่องผ่าตัดสมัยก่อนมาตื้อเธอให้รู้สึกผิดใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าไม่ได้ตื้อ เมื่อไหร่ที่เธอไปหาหมอนั่น คิดถึงใจเขาที่แสนเจ็บปวดด้วย ต่อมาทีมงานก็มาคุยกับหมอพิวจู เรื่องจะถ่ายทำรายการต่อ โดยจะถ่ายการออกเดทของหมอกับนางเอกแทน หมอจึงบอกว่าจะขอเวลา 3 วันเพื่อไปคุยกับนางเอกก่อน แล้วจึงตัดสินใจว่าจะถ่ายต่อไหม ด้านตัวแทนมุนก็มาคุยกับนางเอกเรื่องนี้เกี่ยวกับรูปแบบรายการใหม่ที่จะให้นางเอกเดทกับหมอ และบอกว่าเป็นการดีกับภาพลักษณ์ของนางเอกด้วย จะทำให้คนชื่นชอบนางเอกมากขึ้น จริงๆ แล้วตัวแทนมุนอยากกันนางเอกให้ห่างจากพระเอกไปซะ ต่อมาพระเอกต้องมาเซ็นชื่อแจกลายเซ็นให้กับเด็กๆ ที่เขาบริจาครองเท้าผ้าใบให้ และเห็นว่านางเอกมานั่งเซ็นชื่ออยู่ด้วย จึงได้บอกว่าเธอไม่ต้องเซ็นหรอก เขาเซ็นคนเดียวก็ได้นางเอกจึงรีบจะขอตัวกลับ แต่พระเอกก็เปลี่ยนใจบอกว่าเด็กๆคงอาจจะอยากได้ลายเซ็นของนางเอกเหมือนกัน ขอให้นางเอกเซ็นต่อไป จากนั้นเขาก็แซวเธอว่าตอนได้ดอกไม้ทั้งกำแบบนั้น ยังหน้านิ่งไม่แตกตื่น แสดงได้เนียนเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย เก่งมากจริงๆ เธอบอกว่าจริงๆแล้วใจเต้นแรงมาก ถ้าวัดได้คงถึง120เลยล่ะ พระเอกก็เลยเซ็งที่ได้ยินคำตอบแบบนั้น จึงประชดด้วยการเซ็นลายเซ็นเร็วๆเพื่อให้เสร็จๆไป แต่พอนางเอกบอกว่าเซ็นเร็วแบบนั้นจะต้องเสร็จเร็วแน่ๆ พระเอกก็เลยทำช้าๆ เพื่อจะได้อยู่คุยกับนางเอกให้นานขึ้น นางเอกวาดรูปใบ clover สี่แฉกลงไปที่ลายเซ็นด้วย เพื่อให้คนที่ได้รับมันโชคดี และเล่าว่ามีสมาชิกในวงของเธอเมื่อก่อน เอาใบ clover มาให้ และคิดว่าพวกเราต้องดังแน่ๆ พระเอกจึงได้ถามว่าทำไมถึงวงแตกและตกอับได้ขนาดนี้นางเอกก็เล่าว่าเพราะไปตบหน้าเซรีเขาก็เลยตกอับแบบนี้ ตอนนั้นโมโหมากมือมันเลยไปเอง พระเอกก็แซวว่าน่าจะตบเขาตอนไม่มีคนอยู่สินางเอกพูดต่อว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าเซรีเลยทำให้รู้สึกเสียใจและรู้สึกอึดอัดที่เจอเธอ และคิดถึงเรื่องราวในตอนนั้นที่เซรีอยากแกล้งเธอ เอาน้ำผสมยาถ่ายมาให้ แต่มีนาที่หิวน้ำมากดันมากินน้ำแก้วนั้นไป จนทำให้มีนารู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรงนางเอกจึงได้โกรธเซรีมากที่เล่นอะไรแผลงๆแบบนั้น จึงได้เผลอตบหน้าเซรีนักข่าวก็ดันมาเห็นเข้าพอดี เลยพากันเขียนข่าวว่าเธอเป็นคนชอบใช้ความรุนแรง แต่นางเอกก็ไม่ได้เล่าให้พระเอกฟังว่าเธอตบหน้าเซรีเพราะอะไร บอกแต่ว่ามันเป็นความลับ ตอนนั้นคิดว่าจะรับผิดชอบคนเดียวไหว แต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนเกลียดจนถึง10 ปี พระเอกชมนางเอกว่าเก่งมาก ทั้งที่โดนด่าโดนเกลียด แต่อยู่รอดมาได้ถึง10 ปี ถ้าเป็นเขาเขาคงกลัวที่จะโดนเกลียด นางเอกจึงถามว่าสงสารเธอใช่ไหม พระเอกก็บอกว่ามันไม่ใช่ความสงสาร แต่จะบอกว่าชอบก็ไม่กล้านางเอกจึงถามว่าเป็นการเอาใจใส่ใช่ไหม พระเอกตอบว่าดิ้งดองถูกต้องแล้ว นางเอกเริ่มรู้สึกเขินหน้าร้อนเผาเลยเอาน้ำเย็นๆมาถูที่หน้า พระเอกก็บอกให้เอาด้านที่มีรูปกดเอาไว้ มันจะเย็นกว่า แหมพระเอกแอบเขินเบาๆนะเนี่ย ต่อมาเซรีมาที่บริษัทและเห็นนางเอกอยู่กับพระเอก ในใจก็คิดว่าจะไม่ยอมปล่อยพระเอกให้กับนางเอกไปเด็ดขาด และหมอพิวจูจะได้ผิดหวังเหมือนเธอด้วย มีนามาหาหมอพิวจูและจำได้ว่าเห็นเขาในรายการกับนางเอก มีนาจึงขอให้หมอช่วยดูแลนางเอกด้วย เมื่อรู้ว่าหมอมีใจให้กับนางเอก มีนาจึงบอกสิ่งที่นางเอกชอบให้หมอรู้ หลังจากนั้นหมอก็โทรหานางเอกและนัดนางเอกออกมาเจอกัน พระเอกที่รู้ว่านางเอกจะออกไปหาหมอพิวจูก็รู้สึกเซ็งอีกแล้ว หมอเอาขนมที่นางเอกชอบกินมาฝาก นางเอกดีใจมากที่ได้กินมันอีก เพราะไม่ได้กินมานานมากแล้ว และยังแบ่งขนมให้หมอกินอีกด้วย เพราะมันเป็นรูปใบโคลเวอร์ เพื่อมอบความโชคดีให้กับเขา หมอก็แซวว่านางเอกก็เป็นเหมือนโชคดีของเขา นางเอกจึงบอกกลับไปว่าหมอก็เหมือนใบโคลเวอร์สี่แฉกที่หายากมาก เพียงแค่ตอนนี้ในใจเธอมีดอกซากุระและดอกคาเมเลียบานเต็มไปหมดแล้ว จนมองไม่เห็นสิ่งอื่น หลังจากนั้นหมอจึงบอกให้นางเอกทำตามความรู้สึกของตัวเองในรายการ ส่วนตัวเขาก็จะทำตามความรู้สึกของตัวเองเช่นกัน ต่อมาพระเอกรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรักข้างเดียวหรือเปล่า จึงอยากไปเจอหมอที่ผ่าตัดอีกครั้ง เพื่อถามดูให้แน่ใจ ระหว่างที่พระเอกไปรอหมออยู่ ดันพบว่าหมอชอบฟังเพลงเกิร์ลกรุ๊ปอีกด้วย และเจออัลบั้มเพลงของวงนางเอกเมื่อ10 ปีก่อน จึงได้ถามพยาบาลว่า หมอเคยเปิดเพลงตึกตักของวงนี้ตอนผ่าตัดเขาหรือเปล่า พยาบาลก็ไม่รู้เรื่องนี้ พระเอกจึงกะจะไปถามหมอให้รู้เรื่องว่าเพลงนี้มันเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดของเขาไหม ซึ่งตอนนี้หมอก็กำลังจะขึ้นฮอไปผ่าตัดคนไข้ด่วนพอดี พระเอกรีบเข้าไปถามหมอว่า หมอได้ฟังเพลงตึกตักตอนผ่าตัดเขาเมื่อ10 ปีก่อนหรือเปล่า พระเอกขอให้หมอช่วยตอบด้วย เพราะมันสำคัญมากเกี่ยวกับหัวใจของเขา หมอนึกถึงตอนที่ผ่าตัดพระเอกและบอกว่าเขาฟังเพลงนี้จริงๆ และที่จำได้ดีเพราะเคสของพระเอกมันยากที่สุดในชีวิต จึงจำได้แม่น พระเอกดีใจมากที่ได้ยินคำตอบแบบนั้น และคิดว่าคงหลุดพ้นสักที การชอบนางเอกก็เป็นแค่มนต์สะกดจากเพลงนั้น เมื่อนางเอกได้ยินจากแจซอกว่าพระเอกไปโรงพยาบาล จึงคิดว่าเขาคงป่วยจริงๆ และรู้สึกเป็นห่วงเขา หลังจากทบทวนความรู้สึกของตัวเองแล้วนางเอกรู้ดีว่าไม่สามารถเหยียบย่ำความรู้สึกของพระเอกได้ จึงตัดสินใจจะไปบอกความรู้สึกที่แท้จริงให้เขาได้รับรู้ ว่าเธอก็ชอบเขาเหมือนกัน แต่เมื่อไปถึงที่บ้านของพระเอก เขากลับบอกว่ามีบางอย่างจะพิสูจน์ จากนั้นก็มือถือโทรหาเธอ เมื่อได้ยินเสียงเพลงตึกตัก พระเอกก็โชว์ให้ดูว่าอัตราการเต้นหัวใจปกติดี พระเอกบอกว่าใจของเขาจะไม่มีวันเต้นแรงเพราะเธออีกแล้ว มันจะไม่หวั่นไหวเพราะเธออีก นายเอกถามว่าทำไม พระเอกพูดต่อว่ามันมีคำตอบเดียวเท่านั้น ลองคิดดูสิ เธอจึงถามว่าไม่ชอบเธอแล้วเหรอ พระเอกก็ตอบว่าดิ้งดองถูกต้องแล้ว